กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้ออกมาเล่นที่ป่าทุ่งนานะทุกคนนะ ฤดูนี้เป็นฤดูหาเห็ดนะครับผม เห็ดเผาะนะครับ แล้วก็เห็ดดอกนะครับทุกคน บ่รู้ว่าจะได้บ่ได้ แต่เอาคอนเทนต์ไว้ก่อนละมื้อนี้ <laughs> ไปกันครับผม เนี่ยครับทุกคน เขาจะอยู่แบบนี้นะ เห็นไหม ถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นเลย นี่คือเห็ดเผาะนะ นี่ ได้ละสองลูก เนี่ย เขาจะอยู่แบบนี้ ถ้าคนไม่เคยหา จะหาไม่เจอเลย นี่ แสดงว่าตรงนี้มีเชื้อเห็ดนะ เนี่ย เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย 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 นี่ครับ หาไม่ยาก แต่ถ้าเรารู้จุดมันแล้ว ทุกคนนะ เราจะมองเห็นนะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะหาเห็ดเป็นอยู่เด้อนี่ เนี่ย มาแป๊บเดียว ได้อยู่ แต่บ่รู้จะพอแกงบ่ <laughs> หนึ่ง สอง เห็นไหม จะอยู่แบบนี้แหละครับ ประเภทถ้าหาเห็ดเผาะนะ เฮาบ่จำเป็นต้องย่างเลาะ ค่อยๆ ขวัดเอานะครับ นี่ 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 อยู่แบบนี้ เห็นไหม หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก ใส่ โอ้ย มาแต่จักโมงนี่ ใส่ เอาไปถ่ายด้วย
เขามาหาอยู่นี่
ป๊าดที่เธอ มาแต่จักโมง
เขามาหาหว่างใดนี่แม่
มาแต่ไส มาแต่บ้านเราบ่ แม่นบ่ มาแต่ทางใด
มาแต่ทางเซกา
โอ้ มาแต่เซกาพุ้นนะ
แม่น
ป๊าดที่โธ่ อำเภอนาทมเนี่ยห่างกัน 16-17 กิโลพี่น้อง พูดว่าเพิ่นมาคราวเดียวหนึ่ง <laughs> เบิ่งของเฮาดูดิ เออ เห็ดเผาะเอาค่ะ